สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่อง Entertain ลูกค้าอย่างโปร อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Facebook และ YouTube ของเซลล์ร้อยล้านด้วยนะครับผม มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ Entertain ลูกค้ามันเป็นหนึ่งในกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ และยกระดับความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับลูกค้านะ ให้มันแน่นแฟ้นมากขึ้น ก็ต้องบอกว่าสังคมเอเชีย อันนี้ผมไม่ได้มั่วนะครับ ไปเรียนมาจากเคลล็อกศาสินเลย ก็บอกว่าชาวเอเชียเนี่ย ไทย จีน ญี่ปุ่น เกาหลี สิงคโปร์ มาเลเวียดนงเวียดนามอะไรเงี้ย ทุกชาติในแถบเนี้ย ค้าขายอะไรกันเนี่ย ความสัมพันธ์มาก่อน เห็นด้วยไหม ถ้าเห็นด้วยก็กดไลค์ให้ผมทีหนึ่งนะครับ คือเหมือนเราอยากจะทำบ้านอะ อารมณ์อยากจะปรับปรุงบ้านเนี่ย เราทำไงก่อนครับ พฤติกรรมเราเนี่ย ผมรู้ว่าคุณก็จะเริ่มนึก รู้จักใครเปล่า หรือว่ามีเพื่อนที่เพิ่งแต่งบ้านไปอย่างเงี้ย แล้วก็ เออ เฮ้ย เป็นคนรู้จักของมึงเหรอวะ เฮ้ย ใครวะ เออ มันงานมันดีเปล่าวะ เฮ้ย เออ เออ ดีดี เห็นไหม มันก็ปากต่อปากง่ายนะ อันนี้ต้องบอกว่าคนเอเชียเป็นการทำงานนะ หลายๆอย่างเนี่ย ผลประโยชน์แล้วกันเนาะ ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์นะ และสังเกตไหมเวลาแบบซีกับลูกค้าเนี่ย อ่า วัดกันตอนมีปัญหาเนี่ย อย่างผมเคยนะแบบส่งของไม่ทันอ่ะ เออ เฮียครับ เออ ต้องขออภัยจริงๆครับ ส่งของในเดือนนี้เนี่ยของเราขาดพอดี คนมันสนิทอ่ะ เฮียว่าไงรู้ไหม เออ ไม่เป็นไรเลย เออ เดี๋ยวแพนช่วยจัดการนะ แพนแบบ เออ ยังไงก็รีบหน่อยนะ เห็นไหม คือพอมันซีอ่ะ มันเหมือนเพื่อนอ่ะ เพื่อนเราถ้าสนิทอ่ะ เพื่อนมันสายอ่ะ เราโกรธมันปะล่ะ ก็เอ้ย มึง เออ เดี๋ยวกูรอ เห็นไหม คือมันสำคัญไง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การยกระดับความสัมพันธ์เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ สำหรับลูกค้ารายใหญ่ด้วยนะ แล้วก็แบบอยากให้เขาแบบซื้อกับเรานานๆ อย่างเงี้ย ก็ต้องใช้เรื่องนี้นะครับ โดยเฉพาะธุรกิจ บี ทู บี ซึ่งมันต้องค้าขายกันอีกนานน่ะ จนกว่าใครจะเจ๊งกันไปเลยนะครับ หนึ่งในกิจกรรมที่เซลล์มักจะได้ประสบการณ์ตั้งแต่เป็นพนักงานขายใหม่เนี่ย ก็คือการไป entertain ลูกค้า คำว่า entertain มันก็กว้างๆนะ ผมไล่ตั้งแต่กิจกรรมในสนามและนอกสนามแล้วกัน ในสนามมันก็คือเรื่องเวลางานน่ะ ส่วนใหญ่มันก็งานน่ะเนาะ แบบคงไม่ได้แบบรู้จักเรื่องส่วนตัวมากนัก ถูกปะ คนเรามันจะสนิทจะเปิดใจอ่ะ มันต้องหาเรื่องไปเจอกันข้างนอก ฉะนั้น basic ของ entertain เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องทานข้าวนะครับ อ่า ทานข้าวเนาะ ทานข้าว พาไปกินเหล้าปาร์ตี้อย่างเงี้ย พาไปเที่ยว เที่ยวกลางคืน หรือถ้าเอาแบบเทาๆหน่อย ดำๆหน่อย มันก็มีหลายแบบอะนะ เที่ยว เอาผมเอาแบบเอาสักเล้าแล้วกันอะ เล้าแบบผู้ชายอะ คือ คือไม่ได้กักหรอกว่าโอ้โหมันต้องเก็บทรงอย่างนั้น คือบางที เอ่อ การไปเที่ยวของกลุ่มผู้ชายด้วยกันผู้บริหารเนี่ย อ่ะ คุณก็เห็นข่าวอยู่เนาะ แบบ เอ่อ อะไรอะ คริสตัล ไทยคู่ฟ้าสอง อะไรพวกนั้นนะ คือมันเป็นสังคมแบบทำธุรกิจที่ เข้าใจแหละมันก็มีเรื่องแบบอย่างนั้นอ่ะ แต่ว่าเวลามันมี feel นั้นอ่ะคนมันจะเปิดใจมากขึ้นไงเพราะว่า กล้าพากันไปแบบอย่างเงี้ยไปกันเองอ่ะมันต้องไว้ใจและเชื่อใจระดับหนึ่งเลยนะว่าคุณน่ะจะไม่ไปพูดมากไงถูกป่ะทุกอย่างมันจบที่นี่มันเป็นความลับอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้ เรื่องได้ใจอะมากขึ้นนะครับแบบสนิทกันมากขึ้นเวลาไปผ่านอะไรพวกเนี้ยหรือถ้าเอาดีๆหน่อยที่หลายธุรกิจทำกันก็คือพาไปเมืองนอก นะครับพาไปเปิดหูเปิดตาต่างประเทศ ประเด็นคือมันเหมือนปิดประตูตีแมวปะ ไปถึงญี่ปุ่นไปถึงอเมริกาไปยุโรปอย่างเงี้ย ไปตั้งหลายวันอ่ะไปอยู่กันแบบ นอกประเทศอ่ะ กลับมามันควรจะเป็นไงครับ มันแทบจะกอดคอกันเลยถูกปะมันแทบจะโอ้โหแบบเอ้ยแทนผมกับคุณเนี่ยจำได้ไหมเออดิสนีย์แลนด์ที่นู่นที่นี่เห็นไหมคือมันผ่านเรื่องความทรงจำมันมากมายครับมันก็เลยยกระดับแบบมากจริงๆนะครับงั้นเอาเรื่อง basic อย่างการกินข้าวกินเหล้าก่อนแล้วกันเนาะ อย่างแรกอ่ะมันต้องทำ research ซะหน่อยครับว่าลูกค้าคุณอ่ะชอบอะไร ชอบทานแนวไหนนะหรือว่ารสนิยมเขานะครับแต่ถ้าไม่รู้จริงๆอ่ะคิดอะไรไม่ออกอ่ะยอมรับว่าต้องพาไปร้านที่มันหรูหราหน่อยนะร้านที่มันค่อนข้าง private เงียบๆอาหารแบบ ยังไงเดียถ้าแบ่งเป็นดาวก็คงแบบ สี่ดาวขึ้นอ่ะสี่ดาวก็คงเป็นร้านที่แบบ หัวละพันห้าสองพันอ่ะเออใช้คำนี้ก็ได้เออส่วนใหญ่มันจะเป็นอาหารแนวแนวอิตาเลียนนะนะหรือว่าเป็นญี่ปุ่นที่ร้านเงียบหน่อยที่มันดูแบบ ดูแพงอ่ะที่มันไม่ใช่แฟรนไชส์อ่ะต้องใช้คำนี้นะคือ ไม่ได้บอกว่าพาไปกิน เอ็ม เค ไม่ดีนะแต่ว่าแบบ เอ็ม เค อะคนมันเยอะไง ยิ่งลูกค้าแบบเลเวลสูงๆอ่ะ ก็จำเป็นมากที่จะต้องเลือกสถานที่ที่มันแบบโอเคตามยศถาบรรดาศักดิ์เขาอะเนาะพวกนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเจ้านายเราเป็นคนจ่ายแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอะ เงินแค่นี้คุณต้องทำเป็นงบ entertain นะครับอันนี้บอกเลยว่าต้องลงบัญชีแล้วก็มองว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ได้เงินนะครับเพราะคุณอยู่กับลูกค้าเนาะอย่าไปงกนะ เลือกร้านเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ ต้อง reserve นะครับเรื่องของโต๊ะที่นั่งอะไรก่อนเสมอนะอันนี้ความเป็นมืออาชีพมันวัดตรงนี้อย่างเช่นแบบเรานัดลูกค้าเวลาเนี้ยมาคนละที่ใช่ปะ อารมณ์ก็คือแบบลูกค้ามาปุ๊บเนี่ยร้านต้องรู้เลยว่าเออแบบเป็นโต๊ะจองเป็นโต๊ะคุณเงี้ยแล้วก็เออเชิญมานั่งเนาะในมุมที่มันแบบวิธีเลือกทำเลนะอันนี้เป็นทริคนะครับถ้าในร้านมันมีดนตรีด้วยอ่ะพยายามเลือกโต๊ะที่มัน เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ลูกค้าหันไปมองเวทีก่อนเสมอเออเป็นมุมดีอ่ะไม่ใช่ว่าเขาหันหลังหานักดนตรีอย่างเงี้ยคือมันก็ดูแปลกๆถูกไหมล่ะนะครับและอีกที่หนึ่งที่ห้ามเด็ดขาดนะครับคือหน้าห้องน้ำจำไว้นะครับ คือถ้าตรงจุดที่นั่งเนี่ยมันอยู่ใกล้แบบหน้าครัวหน้าห้องน้ำอ่ะมันจะเป็นอะไรที่จ๊อกแจ๊กจอแจมากนะครับพยายามคุยกับ ทางร้านนะผู้จัดการร้านว่าเฮ้ยแบบคุณ ขอย้ายโต๊ะที่มันเงียบเลยอ่ะถ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ติ๊บเลยนะครับก็ทำแบบนี้แหละเนาะเพื่อให้มันได้ที่ที่ดีแบบเออคุณก็ต้องแบบเบ่งๆหน่อยเหมือนกันนะเพื่อให้มัน วี ไอ พี นะครับต่อมาครับกับข้าวนะอันนี้มันเป็นทริคที่ผู้ใหญ่ รุ่นใหญ่เนี่ยสอนผมมาเลยนะครับ คือประเภทอาหารเนี่ย มันไม่ได้แบ่งว่าเออประเทศประเภทอิตาเลียนประเภทญี่ปุ่นไม่ใช่นะ มันจะเป็นแบบต้มผัดแกงทอดยำแบบเนี้ย ต้มผัดแกงทอดยำ ห้าสีห้าแบบนะครับห้าหมู่ เฮ้องงไหมห้าสีห้าแบบห้าหมู่ ห้าสีอย่างเช่นนะแกงเนี่ยมันอาจจะสีขาวสีส้มๆหน่อยป่ะเผ็ดๆใช่ไหม ห้าอ่าเรื่องของอ่าผัดอย่างเงี้ย เรื่องของสีอย่างผักมันก็มีสีเขียวสีนู้นสีนี้ใช่ป่ะเนื้อมันก็จะเป็นสีดำๆแดงๆอย่างเงี้ยเออหรือว่าเนื้อขาวๆเนื้อไก่เห็นไหมก็พยายามสั่งให้มันหลากหลายนะครับ แล้วก็ไอ้ต้มผัดแกงทอดอ่ะคือต้องค่อนข้างแบบครบถ้วนนะครับอ่ามีของทอดอย่างนึงนึกอะไรไม่ออกนะมีต้มนะเพื่อให้มันซดคล่องคอมีซุปเงี้ย แล้วก็มีผัดเออผัดก็ดูว่าผัดอะไรนะครับ ทอดเนี่ยเออของทอดมีไหมหรือว่าเป็นย่างเห็นไหมมันก็จะห้าอย่างแล้วเนี่ยเนี่ยมีย่างเพิ่มขึ้นมาเนาะ ให้มันดูรวมๆหลากหลายนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเรื่องรสชาตินะห้าแบบเนี่ยมันก็จะมีแบบอ่ะของเผ็ดเนี่ยอย่าให้มันซ้ำกัน เช่นคุณสั่งผัดเผ็ดพร้อมกับแกงเผ็ดอย่างเงี้ยมันเผ็ดสองเผ็ดอ่ะ มันจะต้องเป็นแบบ เออแบบรสเค็มรสหวานรสเผ็ด รสเปรี้ยวเปรี้ยวก็ยำใช่ไหมแล้วก็รสอะไรอ่ะกลมกล่อม แบบจัดอะไรอ่ะเนื้ออย่างเงี้ยเออมันเป็นรสเนื้อใช่ไหมมันก็จะมีความหลากหลายอยู่ในเมนูนั้นนะครับ อันนี้คือในกรณีที่เราเป็นคนสั่งแล้วก็แบบลูกค้ามาเนาะแต่ว่าถ้าลูกค้าเนี่ย เอ่อสั่งพร้อมกับเรานะครับพยายามให้เขาอ่ะเป็นคนสั่งก่อนเสมอนะแล้วก็ ให้เขาฟรีสไตล์เลยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเมนูแพงที่สุดอ่ะอย่าเพิ่งออกตัวสั่งก่อนเด็ดขาดนะต่อให้คุณมีตังค์จำไว้นะครับ มันจะดูเหมือนแบบ คุณเอาคุณชอบว่าถูกป่ะต่อให้เป็นเงินคุณนะยิ่งถ้าคุณเป็นเป็นลูกน้องอ่ะอย่าออกตัวแรงนะครับเช่นเมนูเนี่ยอะไรอ่ะปูผัดผงกะหรี่เนี่ยแปดร้อยอ่ะ อ่ะเฉลี่ยเฉลี่ยอย่างอื่นกุ้งเกิ้งอะไรมันประมาณสี่ห้าร้อยอ่ะแต่ไอปูแม่งแพงอ่ะคุณแม่งสั่งก่อนเลยเอาปูผัดผงกะหรี่ครับ ใจเย็นครับใจเย็นพยายามให้เรื่องแบบเนี้ย ให้ลูกค้าเป็นคนเริ่มก่อนเสมออาจจะแนะนำคุณลูกค้าครับเอ่อปูผัดผงกะหรี่เนี่ยเมนูเด็ดเลยนะสั่งได้เลยนะครับอันนี้ยินดีอยากให้ลูกค้าลองชิมเห็นปะลูกค้าก็จะเออได้ครับได้เห็นไหมลูกค้าจะเป็นตัวเริ่มสั่งของแพงนะครับโอเคนะครับตอนกินเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษที่จะต้องระวังเนาะก็อาจจะต้องระวังเรื่องการกินที่อย่าไปตายอดตายอยากเห็นไหมค่อยๆกินใจเย็นๆกินไปคุยไปเพราะว่ามันอิ่มอยู่แล้วนะครับอย่าไปแบบมูมามหรือว่าถ้ามันเป็นเป็นจานกลางอ่ะ อันนี้มันจะเป็นเรื่องรักษาอำนาจนะผมไม่ได้บอกว่าให้เซลล์อ่ะต้องมานั่งตักให้ลูกค้าทุกอย่างนะอันนี้จำไว้ คือโอเคมันจะมีบางจานอ่ะมันอยู่ใกล้เราใช่ปะ ผมแนะนำให้คุณตักสักทีเดียวสองทีพอ คือยังไงเช่นเออมันมีปลาอย่างเงี้ยคุณก็เออตักตักให้มันแบบเป็นส่วนเนื้อส่วนที่ดีที่สุดอะตักให้มันพอดีคำอะแล้วก็ให้เขาทีเดียวพอ ถ้าบริเวณนั้นอะมีเด็กเสิร์ฟมีอะไรอยู่ใกล้ๆอะแล้วเขาสามารถบริการเราได้เช่นตักแกงอย่างเงี้ยถ้วยซุปอะไรอย่างเงี้ยคุณอะ บงการให้พนักงานมาช่วยดีกว่านะครับเรื่องซุ้มน้ำ station เติมน้องเติมน้ำอย่างเงี้ยคือต้องบอกถ้ามันไปร้านดีอ่ะคุณจะไม่ต้องมานั่งเสียเวลามานั่งทำอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยความเห็นส่วนตัวนะสำหรับผมคืออย่าบริการแบบเนี้ยตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะเด็กจบใหม่อ่ะเจ้านายอ่ะจะชอบใช้ให้ไปนั่งใกล้ๆแบบ ไอ้ station เขาเรียกอ่ะที่มีน้ำมีเหล้าเล่าอะไรเงี้ยชงเหล้าอ่ะอารมณ์คือคุณมานั่งชงเหล้าอ่ะมันก็ไม่แย่นะแต่ว่าแบบมันทำให้คุณแบบไม่ได้เรื่อง content ในการคุยกับลูกค้าเท่าไหร่นะครับ อันนี้อยากให้ลองฝึกดูนะ ทีนี้อ่ะคุยอะไรกันบ้างเนาะ ก็ลองสังเกตไปเรื่อยๆว่าอย่างการดื่มอย่างเงี้ย เรื่องดื่มเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถ้าลูกค้าดื่มด้วยแล้วคุณก็ดื่มได้อะ ก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันทำให้คนเรามันเปิดใจกันมากขึ้นอ่ะพอมันเมาอ่ะว่านตรงๆมันก็จะ พูดเรื่อง ส่วนตัวขึ้นมาแล้วนะครับเปิดใจกันง่ายขึ้นดีกว่านะก็ต้อง ใช้ทริคนี้นะครับกินเหล้าอ่ะอย่ากินเยอะจริงๆนะคือต่อให้คุณคอแข็งหรือคุณชอบกินเหล้ากินเบียร์อะไรอย่างเงี้ย มากินกับลูกค้าคือมาทำงานนะครับจำกฎข้อนี้ไว้จนตายเลยนะครับเพราะว่ามันมีเซลล์เยอะมากที่มันเก็บทรงไม่อยู่อะคำเนี้ยมึงเมาอะ มึงเมาแล้วมึงก็พูดซีซัวไอ้ห่าแล้วแบบ ลูกค้าแม่งก็ รู้สึกว่าคุณหลุดอะ คือจำไว้ว่าไอ้คนควรจะหลุดมีคนเดียวในโต๊ะนะครับคือลูกค้าถ้าลูกค้าหลุดแล้วคุณเก็บทรงอยู่นะคุณแม่งวินว่ะ นะครับเผลอๆแบบได้ความลับอะไรแบบคายออกมาตรงโต๊ะนั่นเลยนะครับกินเนี่ยเหล้าอ่ะดูดีๆว่าจังหวะมันเป็นยังไงเช่นลูกค้าเน้นกินไวน์อ่ะแล้วคุณแม่งนั่งกินเบียร์อย่างเงี้ยเฮ้ย มันก็ไม่ได้แบบผิดอะไรหรอกแต่ว่ามันควรจะกินอะไรที่เข้าพวกอ่ะจำไว้ หรือเขากินเหล้ากันคุณแม่งแบบนั่งแดก อะไรอ่ะ ชาเขียวอ่ะ แต่อันนี้ไม่ผิดนะถ้าแบบคุณแม่งแดกเหล้าไม่ได้เลยก็เอาโค้กอะไรมานั่งแล้วก็ออกตัวไปเลยก็ได้ครับแต่ออกตัวให้มันดูแบบดูดูจริงใจอ่ะเช่นแบบ เอ่อแพทย์หมอสั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคือมันก็กูแดกไม่ได้อ่ะแดกแล้วกูแม่งจะตายอะไรเงี้ยก็บอกไปตรงๆแต่ว่าคุยได้ก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันทำให้คุณยิ่งมีสติแล้วก็ลูกค้าก็เพลิดเพลินแล้วก็เข้าใจคุณเนาะอันนี้คือช่วงระหว่างกินเหล้านะครับ เหล้าเนี่ยสังเกตดีๆว่าเออถ้าเขาแก้วมันจะหมดเนี่ยอันเนี้ยสิ่งที่ควรทำแล้วก็คือชงชงเหล้าเติมเหล้าอย่าให้ขาด นะครับให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุณแม่งบริการดีว่ะ service นะครับ แล้วก็ อะไรจะเติมหรือจะกินอะไรก็สั่งได้เรื่อยๆนะครับให้มันฟรีสไตล์นะครับ ต้องบอกว่าจังหวะถ้าเขากินเหล้าแล้วเขาสนุกกับคุณเนี่ย แทบจะบอกว่าได้เพื่อนเลยนะ เพราะว่า มัน มีโอกาสไม่มากอะครับ ยิ่งลูกค้าถ้าเขาแบบสังสรรค์บ่อยอะเขาออกงานบ่อยอะ กินเหล้าบ่อยอยู่แล้วอย่างเงี้ย วงกินเหล้าเขามันก็มีอยู่ใช่ป่ะวงประจำแล้วถ้าเขาแบบเออยอมมาแบบกินกับคุณแล้วมันสนุกอะถือว่าคุณแม่งได้ใจนะเพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าทุกคนนี้ต้องกินเหล้าแล้วสนุกนะครับกินเหล้าเนี่ยจริงๆแม่งมีแต่เรื่องนะจริงๆหลายอย่างเลย นะครับอันนี้คือเรื่องเหล้าเนาะต่อมาก็คือเรื่องคอนเทนต์และคอนเทนต์ในการคุยนะครับ คุยเนี่ยพยายามให้มันเป็นเรื่อง ส่วนตัวเรื่องสัพเพเหระสักผมให้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเรามากินเอาบรรยากาศเว้ยไม่ได้มาทำงานแบบโอ้โหเอาเป็นเอาตายใช่ปะ เรื่องงานสักสามสิบพอยี่สิบสามสิบ คุยเอาแบบให้มันได้คำตอบแบบเขาเรียก key message อะ หมายความว่า เออเช่นแบบมีโปรเจกต์กันอยู่ใช่ไหมยังไม่ปิดอย่างเงี้ยก็ก็คุยเช่นเออลูกค้าครับเอออยากถาม feedback เงี้ยเออเป็นไงบ้างพี่ข้อเสนอสุดท้ายล่าสุดอะมีอะไรผมปรับไหมพี่เอออยากอยากทราบมากเลย หรือตรงๆก็ได้นะเช่นแบบเออลูกค้าครับ มีคู่เทียบพิจารณาอะไรไหมอย่างเงี้ยคือเออที่ขอถามเนี่ยเผื่อว่าผมจะปรับอะไรที่แบบเออให้ผู้ค้าได้ผลประโยชน์สูงสุดอย่างเงี้ยคือไอช็อตแบบเนี้ยควรถามนะบอกเลยอุตส่าห์พามึงมาแดกเหล้าแล้วไอ้ห่าแม่งกูหมดจะเป็นหมื่นแล้วแต่ว่าเอออันนี้คือมันเป็นฝั่งนี้ลูกค้าแม่งเป็นหนี้บุญคุณคุณแล้วไงเพราะงั้นเนี่ยแม่งต้องตอบถูกปะ แล้วมันจะได้อะไรบางอย่างที่แม่งสำคัญมากเช่นเฮ้ยคุณแม่งจะชนะได้วะถ้าคุณหนึ่งสองสามสี่เห็นปะพวกนี้สำคัญมากที่สุดเลยนะฮะเป็นข้อมูลที่ผมต้องการที่สุดถ้าเป็น กินข้าวปาร์ตี้หรือไปตีกอล์ฟอย่างเงี้ยเออเคยทำคลิปตีกอล์ฟไปนะเดี๋ยวติดตามได้นะครับจะส่งลิงก์ให้ คือคุยไม่กี่คำเนี่ยเพื่อต้องการ key message อย่างเงี้ยเพราะกูพามึงมาตีกอล์ฟแม่งก็เป็นพันแล้วไอ้ห่าถูกป่ะเพราะงั้นเนี่ย คือกูอยากฟังไงว่ากูจะชนะได้ยังไงถูกป่ะ นะอันนี้คือกรณีที่ถ้ามันมีโปรเจกต์แบบใหญ่ๆยังปิดไม่ลงกันอย่างเงี้ยนะแล้วจะเอาให้ได้นะครับ กับแบบชิลๆก็คือซื้อขายกันประจำอยู่แล้วอ่ะอันนี้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรมากละส่วนใหญ่ก็คุยเรื่องงานเบอร์ๆสัก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นแบบขายเพิ่มอะไรถาม feedback นู่นนี่นั่นจะไปเหละ แล้วก็ยังไงก็ซื้อเราอยู่แล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับส่วนใหญ่กลุ่มนี้คุณคงไม่ได้พาไปกินข้าวแค่ครั้งเดียวอยู่แล้วนะครับเนาะมีอะไรต้องทำอีกเยอะก็ฝากไว้นะครับสำหรับการ entertain ลูกค้านะครับแบบมือโปรนะแล้วก็ยกระดับความสัมพันธ์แบบมืออาชีพอันนี้เป็นทักษะชีวิตเลยนะครับเอาไปใช้กับลูกค้าเอาไปใช้กับเพื่อนกับ ญาติพี่น้องอะไรได้รับรองว่าคุณจะดึงเอาเสน่ห์ของความเป็นเซลล์อะมาใช้กับชีวิตจริงได้ดีมากนะครับขอบคุณมากที่ติดตามครับผม